ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดจองกลางนะครับ จองกลาง อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตะกี้เข้าไปผ่อในจ๋องละ จ๋องเปิ้นจัดงามเลยครับ อันนี้ตังนอก วันนี้แดดฮ้อนขนาดเน่อวันนี้นะ วัดจองกลางจะอยู่ติดกับวัดจองคำ อันนี้เป็นวัดจองคำ ตะกี้ก็เข้าไปผ่อมากำละ วัดจองคำจองกลางนี่จะเป็นวัดติดกัน สมัยก่อนมันมีสามวัดเนาะ อันนี้ก็เป็นอุโบสถอีกอะครับ นี่ จ๋องของวัดจองคำนะครับ อันนี้นะ ปุ้นวิหารหลวงพ่อโต อันนั้นหลวงพ่อโตอยู่ทางปุ้น อันนี้จ๋องวัดจองคำ เจ้าหมู่เจ้าจุมก็ซอดมาแอ่วกันเน่อ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อโต องค์บ่เล็กบ่เล่นเลยนะครับ เจ้าหมู่เจ้าจุม หันปุ๊บนี่ นี่แหละครับ ศิลปะแบบไตใหญ่ และศาลานี่ก็เป็นศาลาเก่าแก่เหมือนกันเนอะ ถ้ามาวัดจองคำนี่ก็ต้องมาแอ่วตี้นี่ เดี๋ยวผมจะปาไปผ่อตี้ในจ๋องเนาะ นี่เตียวออกมาศาลานะครับ แล้วจะไปตี้จ๋อง ตอนนี้แดดค่อนข้างแฮงนะครับ นี่ก็คือจ๋อง เดี๋ยวจะเตียวไปผ่อบนจ๋องก่อน ว่าบรรยากาศเป็นจะใดเนาะ เกยมาแล้วเนาะครับ เจ้าหมู่เจ้าจุม บรรยากาศอี้ผ่อแล้วมันเย็นอกเย็นใจ๋เนาะ นี่เป็นบริเวณจ๋อง ลวดลายเปิ้นงามเนาะ ลายตี้เปิ้นตกแต่ง บริเวณพระประธานนี่นะครับ เป็นศิลปะไต ที่จริงในอำเภอแม่ฮ่องสอนนี่มีหลายวัดอยู่นะครับ ผมอาจไปบ่หมดบ่เสี้ยง โดยเฉพาะเพดานตัวนี้เนาะ งามดีครับ ผมไม่แน่ใจว่าเปิ้นฮ้องว่าหยังนะ ดอกตี้มีลักษณะดอกนี่นะ จะหันโดยทั่วไปวัดตี้มีศิลปะแบบไตนะครับ วัดจองคำจะมีตางขึ้นอยู่สองอัน <laughs> อันนี้คือเผิกขวา และนี่คือเผิกซ้ายนะครับ นี่ศิลปะแบบนี้ คมนะครับเนี่ย อันนี้เป๋นพระพุทธรูปไม้ตี้สร้างมาจากสาน เป๋นพระตี้สร้างมาจาก มาสานเป๋นพระพุทธรูปนะครับ และในส่วนนี้ก็จะเป๋น เปิ้นฮ้องว่าพระในต่างๆ ของวัดจองกลางนะครับ ถ้าต๋ามผมแบบฉบับของผมก็คือจะมีซุ้มอยู่ ซุ้มอยู่ต่างๆ เป๋นศิลปะแบบไต ตางข้างนี่ก็จะเป๋น เปิ้นฮ้องว่าพิพิธภัณฑ์มีชีวิตเมืองแม่ฮ่องสอน อันนี้จะรวบรวมของเก่าไว้ตี้นี่ โดยเฉพาะน้องคนนี้นะครับ นี่แม่นาง แม่นางหยังบ่ฮู้เนาะ เมยผมนี่นะ นี่เฮาจะลองเตียวเข้าไปผ่อนะครับ อันนี้จะเป๋นก๋องและก็ก้องอยู่ตะนี้ ก็ยังว่านะ มาในนี่วัดจองกลางก็ต้องเข้ามาผ่อพิพิธภัณฑ์ของเปิ้นเนาะ อันนี้เปิ้นบางอย่างนี่ก็มีอายุนักละ มีส่งตรงมาจากพม่าก็มี โดยเฉพาะอันนี้นะ ผมอยากหื้อผ่อนะ อันนี้เป๋นคองลองนี่กะ เปิ้นฮ้องว่าคองลองกูนี่พ่อเฒ่าสุวรรณ พานิชยานนท์นี่เนาะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าคองลองนี่หว่า ทุกอย่างมันจะมีคนมาบริจาคหื้อเนาะ เนี่ย อันนี้ก็คุ้นๆ กั๋นอยู่เนาะ อันนี้เป๋นท่าตี้ผมเกยหันในก๋านฟ้อนของไตใหญ่ เปิ้นส่วนมากเปิ้นก็จะ อันนี้กั๋น นี่เป๋นตุ๊กต๋าอย่างนี้ ตุ๊กต๋าคนเฒ่าสองคน เป๋นพราหมณ์แล้วก็เป๋นพราหมณ์พนมมือ อันนี้เป๋นม้า อันนั้นเป๋นมเหสีและก็กษัตริย์นี่นะครับ เป๋นตั๋วแทนนี่นะฮะ และนี่คือหยัง อันนี้คือปราสาทประดับลวดลาย ปราสาทตี้ประดับลวดลาย งามดีเนาะ ละเอียดอ่อนช้อยดีเหลือเกิน อันนี้เปิ้นว่าพราหมณ์ขาวนี่นะ อันนี้เป๋นพราหมณ์ขาว อันนี้เป๋นพราหมณ์ขาวเหมือนกั๋น และนี่คือกวาง ชูชก อ๋อ นี่ก็ครับ ชูชก ชูชก อันนี้คือชาลีพนมมือ อันนี้เป๋นชาลีและก็กัณหาพนมมือ อันนี้เป๋นตุ๊กต๋าตี้อยู่ในส่วนของพระเวสสันดรชาดกเนาะ อันนี้เป๋นสิงห์ อันนี้พระนางมัทรีอีกอะ อันนี้เป๋นตั๋วแทนของพระนางมัทรี และนี่ก็คือเสือ และนี่เหรอ ชูชก ชูชกซ้ายวางตี้ห้องอี้นะ และนี่คือเป๋นนายพราน นั่นคือนางอมิตา อันนี้หมา อันนี้ชาลี กัณหา ตังหลังคือพระเวสสันดร อันนี้ชูชก มือซ้ายยกขึ้นชูสองนิ้ว อันนี้อย่างพระเวสสันดร มันมีเปิ้นฮ้องว่าตั๋วหุ่นแกะสลักของหลายๆ อย่างเนาะ ส่วนมากจะชูชกนี่นะ เกี่ยวกับตั๋วนี้นะ อันนี้ชูชกยกมือถือไม้ เป๋นเรื่องเป๋นเรื่องไปเนาะ แล้วแต่ว่าจะบทเถิงต๋อนไหน อันนี้ก็ชาลีอะ ชาลีเนี่ย นี่พระนางมัทรีเหมือนกั๋น มีหลายตั๋วอยู่เน่อ อันนี้เหรอ ชูชกนอนบนต้นไม้ อันนี้เป๋นชูชก อันนี้เหรอ เทวดาแป๋งก๋ายอุ้มชาลี อันนี้ก็เทวดาแป๋งก๋ายอุ้มกัณหา แต่นี่คือป้อจายเจ็บ และตังหลังนี่เปิ้นฮ้องว่าเทวทูตทั้งสี่ เกิดแก่เจ็บต๋ายและสมณะนี่นะครับ หมู่นี้นะจะเป๋นก๋านบอกคติธรรม อันนี้ก็เป๋นจ๊าง นี่พระพุทธรูป อันนี้เป๋นฆ้องโหม่ง อันนี้เป๋นพระพุทธรูปสมัยต่างๆ พระพุทธรูปสมัยต่างๆ เลย อันนี้เป๋นก๋อง อันนี้ก็อุปกะชีวก ตั๋วนี้นะ นายพราน นี่กะตุ๊กตาตั๋วนี้น่าฮักน่าจังเลยนะ <laughs> น่าฮักน่าจังขนาดเลย อันนี้เป๋นอุปกรณ์ในก๋านทำนา อันนี้หอพระจองพลาเนาะ จองพลานี่คือหอพระนี่นะครับ ต่างๆ นี่คือในพิพิธภัณฑ์มีชีวิตตี้วัดจองคำ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ถ้าจาวหมู่จาวจุมมีโอกาสก๋ายมาก็ลองก๋ายมาเน่อ มาผ่อของเก่าของโบราณตี้นี่ เอาละครับ เอาแต่อี้ก่อนเน่อ พิพิธภัณฑ์มีชีวิตตี้นี่ ชอบบรรยากาศของไตใหญ่ก็มาแอ่วกั๋นเน่อ เอาละ นี่คือจ๋อง เอาละครับ วันนี้ปาบรรยากาศมาแอ่ววัดจองคำ และก็จองกลางกั๋นเน่อ ผิดพลาดประการใดก็ขอสุมาเต๊อะครับ เดี๋ยวไปซอกกิ๋นข้าวก่อน